ตอนนี้เรามาถึงนาแล้วนะคะ เราก็จะแช่น้ำยา เร่งรากแล้วก็ยาฆ่าเพลี้ยลงในนี้นะคะ น้ำยาฆ่าเพลี้ยเราใช้เป็นตัวนี้นะคะ ไม่ได้โฆษณาให้ผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ว่า ของเติ้ลขวัญจะใช้ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ก็ใส่ M100 นะคะ ใส่ M100 ไป3 ขวด เดี๋ยวคอยดูตอนงอกนะคะ มันจะงอก ดีไหมขนาดไหนประมาณกี่วันงอก ทุกทีไม่ได้ใส่ M100 เยอะขนาดนี้วันนี้จะแต่ว่า ครั้งนี้ใส่ M100 3 ขวด นี่น้ำยาเร่งรากเราใช้เป็นตัวนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ย อะไรนะแพทเปิด มีขายตามท้องตลาดทั่วไปนะคะ ต้นมันครั้งนี้เราตัดสั้นนิดนึงนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์มันไม่พอ เกรงว่าจะไม่พอก็เลยตัดสั้นประมาณนี้ที่จริง คราวที่แล้วตัดยาวกว่านี้ค่ะเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆที่สงสัยวนซ้ายอย่างเดียวใช่หรือเปล่า หรือว่าวนขวาอย่างเดียวหรือเปล่าวันนี้นะคะ ก็ จะบอกว่า ซ้ายขวาได้หมดนะคะ แต่วันนี้เราจะไม่วนซ้ายขวาแล้วนะคะ วันนี้เราจะผ่ากลางนะคะ วันนี้เติ้ลขวัญจะปลูกมันแบบผ่ากลางนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูนะคะ ว่าผ่ากลางมันเป็นยังไงมัน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็ไปผ่ามาจากด้านนู้นนะคะ จริงๆแล้วผ่าจากทางนี้ไปก็ได้ค่ะ แต่เพื่อให้เพื่อนๆนั้นเห็นภาพชัดเจนนะคะ เราก็เลย ไปผ่ามาจากด้านนู้นเพราะว่าเติ้ลขวัญยืนอยู่ด้านนี้ ไม่ได้เดินตามไปทางนู้นนะคะเพื่อนๆตอนนี้ก็ผ่ากลางมาแล้วค่ะ ผ่ากลางแปลงเลยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นสี่ไร่นะคะ ประมาณ4 ไร่กว่า วันนี้เราจะปลูกให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะคะว่ามัน เราจะเริ่มปลูกตอนเวลา 9:50 นะคะ ก็ วนไปแล้วก็ น่าจะเริ่ม 10 โมงนะคะ เดี๋ยวค่อยดูว่ามันจะเสร็จกี่โมง วันนี้ว่าจะเอาให้เสร็จหรอ นี่ค่ะ ถ้าเราผ่ากลางนะคะ ผ่ากลางเราก็ยกไปก่อนนะคะ2 ร่อง นึกภาพออกกันไหม นี่ค่ะผ่ากลางยกไปก่อนเลยค่ะ2 ร่อง ถ้าด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็ยกเหมือนกันค่ะ ยกข้างนี้ร่องหนึ่งข้างนี้ร่องหนึ่ง พอทีนี้เราวนไปนะคะ เราวนเสียบ มันก็จะได้ตามรอบมันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เตรียมท่อนพันธุ์ใส่ลงไปในรถ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ครั้งนี้เราจะไม่ใส่ ตะข่าย จะไปโดดๆอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูมันจะเป็นยังไงนะคะ ต้นมันจะตกไหม ในรอบนี้เราจะผ่ากลางนะคะเพื่อนๆนี่ใส่ปุ๋ยนะคะ ปุ๋ยเต็มเลยค่ะ ปุ๋ยมีอยู่3 สูตรนะคะ 00 60แล้วก็ 18 45แล้วก็มี ตราช้างนะคะอุ้ย ไม่ใช่ตราช้างดีๆค่ะ ไม่ได้โฆษณาขายปุ๋ยนะคะ แต่ว่าเราใช้ตัวนี้ค่ะ ทั้งหมด4ไร่4ไร่เกือบ5ไร่เนาะ วันนี้ร้อนนะคะนี่แดดร้อนมากค่ะ เราจะกางร่ม ปลูกวันนี้ ใช้เชือกผูกนะคะ ผูกให้แน่นๆ จริงๆแล้วเราไม่ได้กะเกณฑ์ว่าจะปลูก วันหนึ่งต้องได้5หรือวันหนึ่งได้10ไร่นะคะ เอาที่ความสะดวกของเรานะคะ อย่างเติ้ลขวัญนี่ก็ตอนเช้านะคะ ตอนที่ลูกเปิด เทอมตอนเช้าไปส่งลูกกว่าจะเสร็จก็ประมาณ 8:30 เตรียมนู่นเตรียมนี่กว่าจะถึงนาก็ประมาณ 10 โมงนะคะ อยู่ประมาณนี้ กลับบ้านก็ต้องรีบกลับนะคะ ก็คือประมาณบ่ายสาม ประมาณบ่ายสามต้องรีบกลับบ้านเพราะว่า มีวัวรออยู่ที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ก็เลยไม่ได้จับเวลาว่าวันหนึ่งมันจะได้ สักกี่ไร่ แต่ถ้าทำจริงๆ10ไร่ก็น่าจะได้นะคะ ถ้ามาสักประมาณเริ่มงาน8 โมงเลิก5 โมง วันหนึ่งก็น่าจะได้10ไร่นะคะ เป็นการลดต้นทุนได้จริงๆนะคะ ลดต้นทุนในด้านแรงงานอย่างถ้าเราปลูก ถ้าจ้างคนก็วันละ300เนาะ10ไร่ ก็ ถ้าตีไปประมาณ10ไร่กี่คนนะ5-6 คนก็คูณไปนะคะ ค่ะตอนนี้เราจะไปแล้วค่ะ ก็ปลูกเสร็จแล้วนะคะ เสร็จ บ่าย 3:40ทั้งหมด 4 ไร่ค่ะ เริ่มจาก 10 โมง พักกินข้าวประมาณ 30 นาทีค่ะตอนเที่ยง ทางด้านนี้นะคะที่ทำแบบนี้เพราะว่า ให้มันลาดชันมาแล้วก็เป็นทางน้ำไหลค่ะ ทางน้ำไหล เวลามันไหลมามันจะได้ไม่ ตันนะคะ ไปก็จะเป็นช่วงฤดูฝน ให้น้ำมันไหลลงมาทางด้านนี้นะคะ ยาวเลยค่ะยาวนี่ อันนี้ก็ทำเป็นทางน้ำไหล ปลูกมันแค่สี่ร่อง ตอนนี้เว้นไว้ก็ปลูกหญ้านะคะเพื่อนๆ ตอนนี้แดดร้อนจัดมาก
เอาไหม